เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเลยกับพี่ The Ghost ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเน็ตเวิร์ดขออนุญาต เอ่อแชร์ข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
โอเค เราจะได้เห็นว่าวันนี้การเทรด volume trade เราเนี่ยนะฮะ เอ่อขึ้นมาจนถึงประมาณเท่าไหร่ฮะเอ่อตอนนี้ไปยังครับ
ตอนนี้ ตอนนี้แชร์ไม่ขึ้นครับ
แชร์ขึ้นไหมฮะ
ไม่ขึ้นฮะ
ขึ้นยังฮะ ขึ้นหรือเปล่าคุณเน็ตเวิร์ด
ยังไม่ยังไม่มาเลยฮะ
เอ๊ะทำไมไม่ไปจัง อืม ก็ปริมาณ
ทีมงานบ้านทีมงานหลังบ้านเดี๋ยวเตรียมกราฟไว้ก่อนนะอ่าอ่าอ่าขึ้นอ่ะอาจารย์อยู่แค่นี้ครับปัดไปหน้ากราฟได้เลย
โอเคได้ไหมฮะ
อ่ะมาแล้วครับ
โอเคนะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ อ่า ถ้าเราดูตัวเซตนะฮะคุณเอ็ดเวิร์ดเราจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างที่เป็นตัวสัญญาณนะครับเหมือนอย่างที่เราเกริ่นนะครับไว้ข้างหน้านะครับว่า การที่เซตเดินขึ้นมานะครับด้วยปริมาณ volume การซื้อขายแล้วก็ขึ้นมายืนนะฮะ เราเราเราเห็นแท่งเทียนนี้ไหมฮะ นะครับ แท่งเทียนของวันนี้ time frame สองชั่วโมงเนี่ยนะครับ แท่งเทียนเริ่ม เริ่มเนื้อเทียนเนี่ยตัว body มันเนี่ยเริ่มเริ่มเหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
ของแท่งก่อนหน้า นะครับ พอเราขยับ time frame นะฮะ ขึ้นมาเป็น day นะครับ เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามจะบอกทุกคนนะครับก็คือ จุดวัดใจมากที่สุดนะฮะคุณเอ็ดเวิร์ด
ครับ
ก็คือตัว หกสิบเอ็ดจุดแปด
ครับ
ถ้าเซตผ่านขึ้นไปได้นะครับหนึ่งสามห้าแปด นะครับในสัปดาห์หน้าเราอาจจะเห็นที่หนึ่งสามแปดหนึ่งนะครับเหนือกว่าหนึ่งสามแปดหนึ่งทำไมเราถึงบอกว่าตรงนี้เราจะเป็น killing zone นะครับ ก็เพราะว่าเราคาดหวังการขึ้นมาของเซตในรอบนี้นะครับ จำกัดนะฮะเราก็ไม่ได้หวังว่าการที่เซตจะพุ่งทะยานเหนือไปกว่านี้แล้วขึ้นไปจนถึงหนึ่งสามแปดศูนย์ หนึ่งสามแปดหนึ่งเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าจดตัวเลขนี้ไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันจะเข้าโซนนะครับ อของการที่ซื้อมากเกินไปนะครับในส่วนของเซ็ตนะฮะ งั้น สิ่งหนึ่งที่ห่วงมากที่สุดก็คืออย่าให้เซ็ตถอยลงมานะครับ ที่หนึ่งสามสี่สองกับหนึ่งสามสองหก นะครับงั้นเซ็ตต้องอยู่ในกรอบของตัวเอ่อ Golden Zone ให้ได้นะครับเซ็ตจะดูดีนะครับ แต่ถ้าเซ็ตขึ้นไปต้องขึ้นไปให้ได้นะครับแล้วขึ้นไปยืนเหนือหนึ่งสามแปดหนึ่งให้ได้ ถ้ายืนหนึ่ง หนึ่งสามแปดหนึ่งไม่ได้เนี่ยเราจะเห็นการถอยตัวหรือการปรับตัวของเซ็ตนะฮะ โอเคงั้นเรามาดู ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับสิ่งที่เรามองใน ที เอฟ เอ็กซ์ เป็นภาพยังไงบ้างเราเริ่มเห็นปลายมีดนะฮะ เราเริ่มเห็นปลายมีดยาวที่อยู่นอก แอล อาร์ นะครับ ตัว linear resection เป้าหมายถัดไปของตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ ตัว ยู สอง สอง สี่ เนี่ยนะครับ ก็คือแถวบริเวณ แปดหกห้า นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปอยู่แถวประมาณ แปดสี่เก้า นะครับ แล้วก็พยายาม แปดห้าศูนย์ ให้ได้นะครับ งั้น ถ้านะครับ การเดินหน้าแล้วไม่สามารถขึ้นไปแล้วสามารถยืนเหนือกว่า แปดหกห้า แปดหกห้า ได้ ก็จะเป็น killing zone ของการเทรดตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ งั้นจดไว้ดีๆนะครับ การขึ้นไปแล้วไปยืนไม่ผ่าน แปดหกห้า หรืออยู่ใกล้บริเวณ แปดหกห้า ในสัปดาห์หน้า อันตรายนะฮะ จะเป็นกับดักนะครับ เหตุผลแรกก็คือ เวลากองทุนในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ทั้งหมดนะฮะของการเทรดเนี่ย เขาจะค่อยๆนะครับ ลินหรือการขายขายของใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ ออกมาก่อน นะครับ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ สูงขึ้นไป <coughs> มากๆ แล้วถึงจุดที่จะต้องปิด นะครับ position ทันทีเนี่ย มันไม่สามารถปิดได้คุณเบิร์ต นะครับ ร่วมๆแสนสัญญาเนี่ยมันจะปิดยังไงนะครับ งั้นมันต้อง เป็นลักษณะของการลินแล้วก็ขาย งั้นสังเกตง่ายๆ เมื่อไหร่ก็ตาม ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะฮะ สัปดาห์หน้า มีความผันผวนในแง่ของการอ่อนตัวและกลับตัวขึ้นมานะครับ ถูก
ครับ
ถูกอะไรฮะ ถูก ถูกยื้อ ถูกลาก แล้วก็ถูกทุบ แล้วก็ดึงกลับอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอาการของการเริ่มมีการลินหรือระบายของออกมา งั้น position เหนือไปกว่านี้นะครับ แล้วจนถึงอยู่ใกล้ <coughs> บริเวณตัว ยู แปดหกห้า นะครับ ระมัดระวังการลงทุนนะครับ แล้วก็ พยายามรักษาหน้านะครับ ท่านจะขึ้นไปติดกับดักต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะ ส่วนอย่างที่บอกว่าอยากฟังละเอียดก็คงต้องไปนะครับ ฟังในช่วงเที่ยงนะฮะ ที่คุยกับคุณเอ็ดเวิร์ด ว่าที่มาที่ไปมันจะเป็นยังไงนะครับ บนวิธีการมันจะเป็นยังไง แล้วองค์ประกอบของมันเนี่ยมีวิธีคิดยังไงนะครับ โอเคนะฮะ คุณ คุณเอ็ดเวิร์ด กลับไปดูนะครับ ขออนุญาตกลับไปดูทองคำนะฮะ อ่า ทองคำ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนที่เราเทรดทองคำกันมานะครับ และคนที่อยู่ในกล้องนะครับ สิ่งหนึ่งที่พยายามจะตระหนักมากที่สุดคือ เวลาทองคำหลุด แอล อาร์ ล่างนะครับ และบริเวณ สอง สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ การเกิดการกลับตัวหรือการ rebound นะครับ
ครับ
ก็จะเกิดอะไรฮะ คุณเอ็ดเวิร์ด จะเกิดปลายลิ่มขึ้นมาที่เกิดขึ้นกำลังยืนยันการกลับตัวของการ rebound ของทองคำที่เกิดขึ้นจากการตกจากเมื่อคืน งั้นตอนนี้ทองคำเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ครับทองคำตอนนี้ rebound กลับขึ้นมาเกือบสามสิบจุดนะฮะขึ้นมา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จุดจากเมื่อคืนที่สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเมื่อกี้ขึ้นมาสองห้าหนึ่ง สองห้าศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นเพราะอะไรในเหตุผลก็คือถ้าในลักษณะของตัวเลขของฟิโบนัชชี สามสิบแปดจุดสอง กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด มันก็จะบอกว่าไอ้กรอบตรงนี้นะครับ ถ้าการ rebound จบสิ้นที่ตรงนี้ ในโซนของ Golden Zone ก็จะเป็นการ rebound แค่ชั่วครู่แล้วจะเป็นการปรับลงมา แต่ถ้ามันสามารถนะครับพ้นตัวเลขของฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปด คือ สองห้าศูนย์หนึ่ง ได้ มันจะไม่ใช่แค่เพียงเป็นการ rebound มันจะเป็นลักษณะของการอะไรฮะ breakout
อืม
นะครับ breakout ราคาของทองคำขึ้นไปได้อีก นะครับงั้น จุดที่ต้องติดตามคืนนี้มากที่สุดคือตัวเลข สองห้าศูนย์หนึ่ง จริงๆคุยกับคุณเดชเบิร์ดมาตั้งแต่เที่ยงเนี่ยนะฮะอยู่ที่สองสี่เก้ากว่า นะฮะจำได้ใช่ไหมฮะว่าแนวทางของการเดินนะครับของ step ในแง่ของการวางเอ่อเรื่องอะไรฮะ roadmap ของการเทรด นะครับว่าข้างหน้าต้องเจออะไร ข้างหน้าจะมีอุปสรรคไหมข้างหน้าจะเจอกรอบแนวต้านไหมงั้นคืนนี้จดให้ดีๆนะครับ ไม่สามารถยืนเหนือขึ้นไปกว่าสองห้าศูนย์หนึ่ง ในตัว ไอ คิว เอ็กซ์ จี แอล ได้เนี่ยนะครับทอง นะครับทอง จะปรับตัวลง ตรงบริเวณนี้ที่เกิดขึ้น ในโซนสองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วถ้าเกิดสองห้าศูนย์หนึ่งจะยังไงอ่ะก็ต้องถอยมารับนะครับที่สองสี่แปดเก้า นะครับ ถ้าสองสี่แปดเก้าอยู่แนวรับทองแนวที่สองต้องอยู่สองสี่แปดสอง แต่ถ้ากลับกันทองสามารถขึ้นไป breakout สองห้าศูนย์หนึ่งได้ทองก็จะขึ้นไปสองห้าศูนย์เก้าแล้วสองห้าหนึ่งเก้านะครับงั้น ทองเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ สินทรัพย์ใดก็ตามเมื่ออยู่บนทางเลือกนะครับ บนทางเลือกของ Golden Zone เมื่อนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ จะต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับ อาจจะเกิดแบบเมื่อคืนเห็นไหมฮะเมื่อคืนหลุดลงมาเมื่อคืนหลุดลงมาสี่สิบกว่าเหรียญนะครับสำคัญที่ว่าเราหาแนวรับเจอไหม นะครับหัวใจสำคัญที่สุดเราหาหน้าต่าง ของจังหวะการเข้าเทรดทองคำเจอไหม นะฮะอันนั้นที่สำคัญที่สุดงั้นการอยู่ในตลาดต้องเอาตัวรอดให้ได้นะฮะ นะครับสามารถยืดหยุ่นกับสถานการณ์สามารถที่จะเข้าใจว่าบนเงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับ ในแง่ของตัวเลขฟิโบนัชชีเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไง นะฮะ
ครับ
โอเคครับคุณเดบเบิร์ตจะไปดูบิตคอยน์หน่อยไหมฮะ
น่าดูได้ครับครับ
จะได้ต่อเนื่อง โอเคทางบ้านเผื่อจะสนใจเรื่องบิตคอยน์นะฮะอืม นะครับ เหมือนกลางวันที่วาดไว้นะครับ ให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของตัว Bitcoin จำได้ไหมฮะ เราบอกว่าถ้า Bitcoin จะยืนต้องไม่หลุดกลับลงมาที่ หกหมื่นหนึ่งพัน เพราะว่าเศษมันนิดเดียว หกหมื่น กับ แปดร้อย กว่า เราตีแล้ว หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วกัน งั้นถ้ามายืน หกหมื่น ได้ หกหมื่นหนึ่งพัน ได้นะครับ ตัว Bitcoin จะขึ้นไปที่เนี่ยฮะ ฟิโบที่ศูนย์นะครับ แล้วตรงนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้า Bitcoin เหนือขึ้นไป หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือคือ หกหมื่นสองพัน ได้ตรงตัว Bitcoin จะขึ้นไปถึง หกหมื่นสามพัน แต่ถ้าไม่พ้น หกหมื่นสองพัน นะครับ Bitcoin จะถอยลงมา ถอยลงมาไหน ถอยลงมาอีกประมาณถึง หกหมื่นหนึ่งพัน ใหม่ทีหนึ่งนะครับ แนวทางของ Bitcoin คืนนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ งั้นภาวนาว่าถ้าย่อตัวนะฮะ การย่อตัวของ Bitcoin นะครับ บริเวณ หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะฮะ ถอยลงมา หกหมื่นแปดร้อย คือจุดที่อะไรฮะ Bitcoin ควรจะต้อง rebound กลับนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ rebound กลับก็จะลงผ่านจุดเบรกตรงนี้มาเป็นการหลุดเลยที่เกิดขึ้น งั้นก็จะกลับมาที่ หกหมื่น ใหม่นะครับ ถ้าอยากให้ขึ้นต้องเชียร์ให้เหนือกว่า หกหมื่นสองพัน คุณเอ็ดเวิร์ด เพื่อจะเห็น หกหมื่นสามพัน นะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าจะไล่ล่าตรงนี้ต้องระมัดระวัง ถ้าจะใครจะไล่ล่าตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ โอกาสมันค่อนข้าง อ่า เขาเรียกเสียเปรียบค่อนข้างพอสมควรนะฮะ งั้นถ้าใครดูจากกราฟนะครับ เราสามารถที่จะเข้าใจนะครับ ในบริบทของตัวเครื่องมือได้กราฟได้ แล้วจำแนกได้นะครับ เราก็จะกลับมาพูดถึงว่าถ้าอย่างนั้นแล้วสิ่งที่นะฮะ เทรนด์ที่เกิดขึ้นดีที่สุด เห็นไหมฮะคุณเอ็ดเวิร์ด ต้องเทรดบิตคอยน์ตั้งแต่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ในการที่จะมีความได้เปรียบในแง่ของระดับราคาที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ในโซนการเลือกทางระหว่างตัวเลข หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ สามสิบแปดจุดสอง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของกราฟ ให้เกิดการเคลื่อนไหวของมันเองนะครับ งั้นมันเป็นเรื่องปกติมากนะครับของการเทรดแล้วการใช้เทคนิคนะครับ
ครับ
เพื่อให้ทุกคนได้ เอ่อ เขาเรียกอะไรฮะ มี มีวิธีการ มีทักษะในการลงทุนแล้วสามารถอยู่กับตลาดหรือเอาตัวรอดกับตลาดได้ มีคำถามไหมครับคุณเอ็ดเวิร์ด
ครับ
อืม
อ่าของมุมมอง ยูเอส
ครับ
ดี ไทยบาทครับ
ยู เอส บี ไทยบาท ลองดูนะฮะ ทุกคนลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ การ การที่เราจะเทรดไทยตัวไทยบาทนะครับ อ่า โอเค สิ่งที่พยายามจะบอกเสมอก็คือ โซน แตกต่างไหมฮะ คุณเอ็ดเวิร์ด
ครับ
แล้วก็โซนที่สามงั้นไอ้ขนมปังสามก้อนเนี่ยคุณจะรู้ว่า ถ้าคุณจะลองเนี่ยคุณควรจะลองที่ตรงไหนตรงสามสิบสี่ นะครับทวนๆแล้วก็กลับขึ้นไปที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหก แล้วหลังจากที่มันหลุดลงมาจากนั่นเนี่ยนะฮะสุดท้ายตอนนี้มันลงมาใกล้นั่นแหละฮะ อ่า แอล อาร์ ล่างนะครับ สามสิบสี่จุดสอง นะครับงั้น สามสิบสี่จุดสอง มันจะ rebound หรือเปล่าไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่บอกนะฮะว่าตั้งแต่ สามสิบสี่บาทหกสิบ ถอยลงมาจะเห็นการกลับตัวนะฮะ ของตัวไทย นะฮะค่าเงินบาทที่เกิดขึ้นนะครับงั้น อาจจะเกิดการ rebound กลับขึ้นมานะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีการแกว่งตัวกลับขึ้นมานะครับสำคัญที่ สามสิบสี่จุดสอง ต้องอยู่ถ้าไม่อยู่กลับมา สามสิบสี่ ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะงั้นเคลียร์นะฮะเวลาเราดูกราฟบริบทของกราฟ เราเท่ากับดูนะฮะดูอะไรฮะ ดู texture ดู texture ของกราฟ นะครับดูบริบทของกราฟดูเรื่องความแข็งแกร่งของกราฟนะครับดูเรื่องความอ่อนโยนของกราฟดูรูปแบบของกราฟแล้วดูทรงของกราฟว่ามันได้ไม่ได้ มันน่าเทรดไหมมันน่าติดตามไหมนะฮะจังหวะไหนได้เปรียบจังหวะไหนที่ได้โอกาส นะครับ คุณเอ็ดเวิร์ดโอเคครับมีคำถามไหมฮะหรือว่าจบ
ประมาณประมาณนี้ครับพี่ The Ghost ครับขอบคุณมาก
โอเคครับขอให้ทุกคนร่ำรวยนะฮะคืนนี้ยังไงติดตามทองนะครับอย่าไว้วางใจมากนักนะครับ
ครับ
อ่ายังไงเสียสุดท้ายจำตัวเลขให้ได้แล้วกัน ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นไปยืนเหนือเท่าไหร่ฮะสองห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
นะครับถ้าไม่ผ่าน ทองคำก็อาจจะปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งโอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับพี่ The Ghost นะครับผมอ่ะมาให้ความรู้พวกเราในทุกๆวันศุกร์นะครับสำหรับ